โอเคไหม
สวัสดีค่ะ
อันนี้
Hi 你好 안녕하세 요
แม่คะเดี๋ยวแม่เป็นเด็กเดี๋ยวหนูให้ทำกิจกรรมนะโอเค
ค่ะ ได้ค่ะ ทำกิจกรรมอะไรดีคะ
นี่ไงเดี๋ยวแม่บดจะให้ดับสีเนาะนี่ให้ดับสีนี่สีว่าสีอะไรแม่ต้องพูดนะ
โอเค
นักเรียนวันนี้ครูแม่โบ๊ทจะให้นักเรียนเป็นเจ้าหญิงนะ
ค่ะ
อันนี้คือช่างดับสีได้เลยค่ะ
ยังไงนะ
อันนี้สีอะไรคะ
สีอะไรเอ่ย
สีที่มันเป็นสีอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยสีอะไรแม่ก็แม่ก็จับว่าสีอะไรอย่างนี้
สีเหลืองค่ะ
สีเหลืองนี่แหละ
สีแดงค่ะ
น่ะมันจะวางอย่างนี้นะและนี่แหละค่ะ
สีเขียวค่ะ
โอเคค่ะสีนี้ละค่ะ
สีอะไรเนี่ย สีอ้าวน้ำเงินเหรอคะ
น้ำเงิน ไม่ใช่ไงสี
สีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะ
สีน้ำตาลก็ได้อ้าวอ๋อสีน้ำเงิน่
ไม่ใช
สีน้ำเงินอันนี้สองอันนี้ค่ะ
สีเหลืองกับสีเขียวค่ะ
โอเคเดี๋ยวครูครูจะเรียงอันนี้ดูนะนักเรียนเรียงอันนี้
อ่าอ่าคุณครูเลี้ยงพิซซ่าให้นักเรียนดูก่อน
นี่
อ่ะคุณครูเลี้ยงให้ดูก่อน อ่ะอ่ะคุณครูเลี้ยงให้ดูก่อน
นะครูจะเรียงที่นักเรียนนะอืม
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเร็ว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 นับเวลาด้วยนะ สิบ เก้า แปด เจ็ด
แม่
หก
นักเรียนไม่ต้องนับสี่
เอา เอา
อย่างนี้
คุณครู
อะไร
แล้วพิซซ่ามีกี่ชิ้น
นี่
ว้าว
นักเรียนนัก
คุณครูคะพิซซ่ามีกี่ชิ้นคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมานักเรียนตามนักเรียนเรียงว่า
โอเค เดี๋ยวนักเรียนจะเรียงนะคะ คุณครู คุณครูดูนี่นะ คุณครูดูนี่นะคะ
อะไรอยากให้ครูดู
นี่เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ คุณครู
แม่เอาข้างหน้า
one two three four five six มีหกชิ้นค่ะ
มาครูจะให้ใครเรียน
一二三四五六六มีหกค่ะ เอ้าคุณครูทำอะไรเอ่ย
ให้ดาวละครู
ไม่เป็นดาวเลยอ่ะ
มา ดาวมันเขียนอย่างนี้
อ่ะอ่ะคุณครูให้ดาวยังไงอ่ะ
อย่างนี้ที่อินสอน
อ๋อดาวคุณครูนะคะ
ไม่ใช่มันเขียนดาวได้
เอ้า
นี่ไงดาว
อืม
นักเรียน เดี๋ยวครู ครูไม่บดนะ แต่อันนี้นักเรียนย้ายโรงเรียนแล้วมาอยู่โรงเรียนแม่บดนะ
ค่ะ
อันแม่บดอะจะให้ อันนี้คืออะไรคะ
อืมฝาหรือเปล่าคะ
ฝาปิดน้ำ
ค่ะ
อ่ะอะไรเนี่ย
คุณครู
อะไรคะ
คุณครูใจดีหรือเปล่าคะ
ใจดี แต่ครูอันนั้นน่ะเขาโดน โดนตีนักเรียนใช่ไหม
นักเรียนโดนครูตีค่ะ
โอเค มาอยู่โรงเรียนแม่บดนะ อันนี้อยู่โรงเรียนแม่บดแต่ครูอะ โดน ตำรวจจับไปแล้วเพราะว่าคุณครูทำผิดกับนักเรียนใช่ไหม
เอา อ๋อถ้าเกิดว่าคุณครูทำผิดกับนักเรียนตำรวจก็จะจับคุณครูใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ คุณครู งั้นเดี๋ยวนักเรียนขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ
ไม่ใช่ครูจะให้ เดี๋ยวครูจะแจกกระเป๋าก่อนนักเรียนไม่มีกระเป๋าใช่ไหม
ค่ะ
โอเค ก่อน อ่ะ ครูจะปิดห้องเรียนรอนะ
เอาไหนกระเป๋าล่ะคะ
เดี๋ยวครูจะเสีย กลับบ้านได้ สรุปอันนี้มาโรงเรียนแม่มดอีกแล้ว
ค่ะ
นักเรียนขาวันนี้ครูจะให้ทำกิจกรรมห้องด้วยนะคะ ไปห้องหนังสือที่นู่นนะคะ เดี๋ยวครูตามไปเดี๋ยวครูหาหิวก่อนโอเคไหม
ค่ะบ๊ายบายค่ะคุณครูสวัสดีค่ะ
อะไร
谢谢老师再见
อะไร
Thank you teacher เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะบ๊ายบาย
อะไร